มา diy เคสสวยๆจากลูกโป่งกัน เลือกสีลูกโป่งได้หลากสีเลย วันนี้ใช้สีแดง เป่าลูกโป่งสีแดง เป่าได้ขนาดใหญ่พอที่จะให้โทรศัพท์ของเราประกบ นำโทรศัพท์ประกบกดลง ทยอยกดลงเรื่อยๆ จากนั้นทยอยปล่อยลม ปล่อยลมไปเรื่อยๆ จนใกล้จะหมดแล้วให้เปิดปากลมออก ลูกโป่งจะไปแนบสนิทกับโทรศัพท์ของเราพอดี จะได้รูปทรงแบบนี้สวยๆแบบนี้ จากนั้นลองดูที่กล้องมุมกล้องของเราจะเหลือที่ปลายปาก เรามาดูด้านหน้ากันก่อน จากนั้นเราจะไปแต่งข้างหลัง โดยการพันปากลูกโป่งให้ไปแนบสนิทกับตรงที่มุมกล้อง พันไปเรื่อยๆ จนแนบสนิทกับพื้น จะได้เป็นมุมกล้องแบบนี้สวยๆแบบนี้ ก็ได้จะถ่ายรูปได้ จะได้เคสสวยๆ เปลี่ยนสีได้นะครับ ทำวันต่อวันก็ได้สวยดี ลองเอาไปวางดูนะครับ จะได้รูปทรงสวยๆ ใครสนใจนะครับ วันนี้จะเป็นสีแดงหรือวันนี้จะเป็นสีเหลือง มีลูกโป่งหลากสีทำได้เลยนะครับ diy เคสสวยๆแบบนี้ง่ายๆนะครับ เปลี่ยนสไตล์ไปเรื่อยๆ สนใจลองทำกันดูครับ เคสสวยๆจากลูกโป่ง เป็นไอเดียเก๋ๆ ถ้าชอบคลิปตัวนี้ฝากกดติดตามกันไว้เลยนะครับ ขอบคุณครับ